ดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เรียนภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ สไตล์เด็กฝรั่งนะคะ เรียนง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องท่องไวยากรณ์นะคะ โดยครูนุ้ยจีนี่นะคะ การเรียนภาษาอังกฤษที่ถูกต้องก็คือการเรียนการสอนแบบฟอนิกส์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ บทเรียนทั้งหมดเนี่ยมี 30 กว่าบทนะคะ ขั้นแรกเราก็ต้องสอนให้เด็กรู้ว่าตัวอักษรแต่ละตัวออกเสียงยังไงนะคะ แล้วก็มีการสะกดคำ สะกดคำนะคะ เรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า blending นะคะ ก็คือเหมือนกับว่ารวมคำ แต่ขั้นแรกจริงๆ เนี่ย เด็กจะต้องรู้ว่าตัวอักษรตัว A เนี่ยออกเสียงยังไงนะคะ แล้วก็ B ออกเสียงยังไง แล้วก็มาสะกดคำยังไงนะคะ ทั้งหมดจะมีประมาณ 30 กว่าบทนะคะ เราจะเรียนไปแบบมีหลักการแล้วก็สอนคล้ายๆ ว่าตัวอักษรอันไหนจะมาก่อน เราจะไม่สอน A B C D E F G นะคะ คือเราจะมีระบบว่าตัวอักษรตัวไหนเราจะเรียนก่อน แล้วก็ผสมคำอย่างอันนี้นะคะ เราก็จะสอนตัว C ตัว A ตัว B แล้วก็ตัว T ก็มาด้วยอะไรเงี้ย เนี่ย อันนี้คือบทแรกนะคะ ถึงบทที่ 6 นะคะ แล้วก็เราก็จะเพิ่มคำศัพท์ไปเรื่อยๆ แล้วก็เพิ่มตัวอักษรไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของการฝึกนะคะ ถ้าเด็กช้าเราก็จะมีเวลาฝึก เราก็จะเพิ่มเวลาฝึกว่างั้นเถอะ ขึ้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ด้วย จะต้องมีการแบบฝึกหัดกับลูก อันนี้ก็เป็นผลดีกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณตาคุณยายที่อยากจะสอนเด็กแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะคะ อันนี้ดีสำหรับครอบครัวมากเลยนะคะ อันนี้สอนคล้ายๆ ว่าเราเรียนกันทั้งครอบครัว เพราะว่าอันนี้ภาษาอังกฤษเนี่ยสำคัญนะคะ คนที่ไม่เรียนภาษาอังกฤษตอนนี้นะคะ อีก 10 ปีเนี่ยเราจะถูกปล่อยไว้ข้างหลังเนาะ เพราะฉะนั้นแอนนุ้ยก็เลยคิดว่าภาษาอังกฤษตอนนี้สำคัญมากนะคะ อันนี้ก็ตัวอย่างบทที่ 1 ถึงบทที่ 6 นะคะ แต่มันจะเรียน เราจะมีบทเพิ่มตัวอักษรไปเรื่อยๆ เพิ่มคำไปเรื่อยๆ แล้วนานเข้านานเข้าเด็กก็จะสามารถผสมคำได้ เขาจะอ่านได้โดยอัตโนมัตินะคะ อันนี้ตัวอย่างบทที่ 33 นะคะ ศัพท์ก็จะยาวขึ้น อะไรเงี้ยนะคะ แล้วเราก็จะมีการผสมคำ ผสมหลายตัวอะไรอย่างนี้นะคะ เมื่อถึงตอนนั้นนะคะ เด็กก็จะสามารถอ่านได้เองได้ คุณสามารถนั่งฟังลูกอ่านได้ตอนกลางคืนนะคะ ก่อนนอน ทีนี้อนุยก็เลยจะมาบอกกล่าวนะคะว่าการสอนแบบฟานิกนะมันสำคัญยังไงนะคะ มันดีกว่าวิธีการเรียนการสอนที่คือแบบคนไทยเนี่ยในโรงเรียนนะคะ ระบบโรงเรียนเขาสอนแบบที่ผิดๆ คนไทยจึงมีปัญหาเรื่องการออกเสียง การเรียน การจำคำอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ระบบที่ถูกต้อง สมองเราจำก็จำได้แค่นั้นนะคะ แต่สำหรับระบบฟานิกนะคะ มันจะมีการประสาทสัมผัส แล้วก็ทำให้เราจำโครงสร้างอะไรในประโยคได้ด้วย แล้วก็ศัพท์ตัวอื่นก็สามารถเหมือนเราจำได้เป็นลูกโซ่อะไรเงี้ยนะคะ เนื้อเรื่องเราก็เข้าใจอ่านไปก็เข้าใจนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ การวิจัยเนี่ยเขาบอกไว้อย่างนี้นะคะ การอ่านภาษาอังกฤษแบบสไตล์ฝรั่งนะคะระบบการเรียนเป็นระบบการเรียนที่ถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพ การสอนภาษาอังกฤษแบบง่ายๆสไตล์เด็กฝรั่งนะคะเป็นเหมือนการสอนเด็กให้สามารถถอดรหัส โปรแกรมฟานิกมีประสิทธิภาพมากที่สุด มีการวิจัยยืนยันว่าการสอนแบบฟานิกนี้จะช่วยให้เด็กนักเรียนอ่านภาษาอังกฤษได้แม่นยำมากขึ้น โปรแกรมฟานิกจะเป็นระบบการเรียนการสอนลำดับความสอดคล้องของตัวอักษรและเสียงตามลำดับ ครูไม่เพียงแต่จะสอนการเชื่อมโยงตัวอักษรและเสียงเท่านั้น แต่ยังสอนการผสมผสานตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งหมดอย่างเป็นระบบ ครูจะบอกนักเรียนอย่างชัดเจนว่าเสียงใดสอดคล้องกับตัวอักษรใด แทนที่จะให้นักเรียนหาคำตอบเอง หรือเดาเอาเองนะคะ เรียนอ่านออกเสียงอักษรภาษาอังกฤษอย่างถูกต้อง อันนี้คือประโยชน์นะคะ คือประโยชน์ของการเรียนแบบระบบฟานิกนะคะ ก็คือมีการออกเสียงอย่างถูกต้อง ไม่ใช่แบบเดาสุ่มนะคะไม่ต้องเรียนไวยากรณ์ ฝึกผสมคำนะคะ ฝึกผสมคำก็คือการ blending นะคะ ฝึกการออกเสียงอย่างถูกต้อง ไม่ต้องเรียนโครงสร้างของประโยคนะคะ เพราะว่าเราจะรู้โดยอัตโนมัติหลังจากที่เด็กอ่านคำศัพท์ได้แล้วเนี่ย เราก็จะแนะนำให้เขาอ่านประโยคนะคะ คือเขาจะได้โดยอัตโนมัติอะได้สำเนียงอเมริกันนะคะ ฝึกวันละ 10ถึง15 นาทีต่อวัน แล้วก็ตอนกลางคืนก็อ่านมีเวลาอ่านเขาเรียกว่าไอ้ bedtime story นะคะก็คือแบบอ่านก่อนนอน เพราะว่าช่วงก่อนนอนเนี่ยสำคัญนะคะทำให้เป็นนิสัย ให้ผู้ปกครองอ่านก่อนนอน แต่อีกหน่อยนะคะ ถ้าเด็กอ่านได้แล้วเราให้เขาอ่านให้เราฟังนะคะ การอ่านเป็นรากฐานของการเรียนรู้ก็คือมันสำคัญมากนะคะ ถ้าเด็กไม่ชอบอ่านเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถเรียนรู้แล้วก็สร้าง คือความสำคัญของการอ่านนะคะ คือเพิ่มคลังคำศัพท์ก็คือมีคำศัพท์มากขึ้นนะถ้าเรารู้คำศัพท์มากขึ้น เราก็จะเก่งภาษาอังกฤษนะคะ การอ่านทำให้เด็กฉลาดขึ้น เสริมสร้างความพร้อม คือเตรียมพร้อมที่จะไปโรงเรียนน่ะเราไม่จำเป็นจะต้องรอให้ไปโรงเรียนก่อนถึงจะไปเรียนนะคะ เราสามารถเตรียมความพร้อมให้เด็กได้ เพราะว่าแอนนุ้ยเนี่ยเมื่อคือ6 เดือนนะคะ ลูก6 เดือนแอนนุ้ยก็เตรียมสอนเขาแล้วค่ะ คือสอนคือทุกครั้งที่เราอยู่กับเขาเนี่ย เราก็สอนเขาแล้วค่ะ สอนให้บอกว่า เออตรงนี้มือ จมูก ปากอะไรเงี้ย คือทุกอย่างทุกอิริยาบถเราจะพูดกับเขา เสริมสร้างความพร้อมสำหรับการเรียนรู้ก็คือเตรียมพร้อมที่จะไปโรงเรียนเนาะ สร้างความมั่นใจ คือถ้าเขารู้พร้อมแล้วเขามั่นใจนะคะไปโรงเรียน โดยที่ไม่กลัวกระตุ้นการจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ เพิ่มความจำดีนะคะ คือถ้าเราให้เขาเยอะๆเนี่ย สมองเขาก็จะแตกฉานนะคะ ระบบประสาทเขาเนี่ยจะมีการเชื่อมต่อมากขึ้นในสมองส่งเสริมทักษะในด้านการคิด เพิ่มพูนความรู้แล้วก็ข้อมูลความรู้ในหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ หนังสือภาษาอังกฤษ พิมพ์ตกเนาะคือแบบว่าข้อมูลในภาษาอังกฤษเนี่ยมันเยอะมากนะคะ คือถ้าเราจะรอให้คนอื่นมาแปลให้เรานะคะ หรือไปฟังคำแปลอีกทีบางทีเขาก็แปลผิด แต่ถ้าเราสอนลูกให้ได้พื้นฐานภาษาอังกฤษแล้วอีก10 ปีเนี่ยเขาสามารถไปอ่านเอาเองได้นะคะ คิดดูนะคะ คุณจะได้คนแปลให้ฟังอะ่ะ คือถ้าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ ลูกก็จะแปลให้เราฟังใช่ไหมคะ เพราะว่า 80-90%เนี่ยข้อมูลในโลกนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ การอ่านเนี่ยปลูกฝังให้ลูกได้รักการอ่าน แล้วก็ได้รักการเรียนเนาะ อนุ้ยคิดว่ามันเป็นการตั้งโปรแกรมให้ลูกเนี่ย ให้ลูกเราฉลาดนะคะ ให้ลูกเราเป็นคนเก่ง ก็คือการรักการอ่าน ตั้งโปรแกรมให้ลูกรักการอ่านตั้งแต่แรกเกิด เลี้ยงง่าย ให้มีสุขภาพดี แล้วก็มีอนาคตเป็นผู้นำนะคะ อันแรกที่นุ้ยจะปลูกฝังในคอร์สนี้ก็คือ อ่านหนังสือกับลูกทุกคืนก่อนนอนนะคะ อันนี้คือกิจวัตรประจำวันของครอบครัวเราเลยนะคะ ตอนเด็กๆเนี่ย เขาจะไม่ยอมไปนอน ถ้าเกิดเขาไม่ได้อ่านหนังสือก่อนนะคะ เล่นกับลูก แล้วก็พูดกับลูกทุกอิริยาบถ คือแบบว่าถ้าเกิดสมมุติเขายังพูดไม่ได้นะคะ เราก็จะพูดว่าแม่เอาหนังสือมาอ่านนะ เปิดหน้านี้แล้วนะ อะไรเงี้ย เปิด จะเอามือขวาเปิดหนังสือ หรือว่าถ้าเรากินน้ำเนี่ยก็กินน้ำแล้วนะ อะไรเงี้ย เสกน้ำให้ลูกกินก็ได้ด้วยนะคะ เสกอาหารให้ลูกกินเพื่อที่เขาจะมีสุขภาพดีแล้วก็เลี้ยงง่ายนะคะ ทุกอิริยาบถเราสามารถตั้งเจตจำนงนะคะ จำกัดการดูทีวีนะคะ แล้วก็จอโทรทัศน์ จอโทรศัพท์ เพราะว่าเด็กจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะ ถ้าเราปล่อยให้เขาดู เขาจะไม่สามารถ entertain ตัวเขาเองได้ ถ้าไม่มี YouTube ไม่มีโทรศัพท์ เราสามารถฝึกให้เขาอยู่กับหนังสือหรือว่าอยู่กับสิ่งที่เป็นโลกเป็นธรรมชาติอะไม่ใช่จะต้องใช้โทรศัพท์ที่จะ entertain ที่จะแบบให้เขามีความสุขตลอดกับสิ่งนั้นมันเหมือนกับการสร้างระบบประสาทที่ไม่ดีนะคะ ก็คือแบบเขาจะใช้โลกโซเชียลหรือว่า YouTube เนี่ยทำให้เขามีความสุขแทนที่จะให้ธรรมชาติเนี่ยมีความสุข ให้เขาจินตนาการเอาเองเนี่ยเขาจะไม่ได้ฝึกจินตนาการนะคะ อันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ YouTube ให้เขาดูเป็นประจำอะไรเงี้ยนะคะ สอนเด็กให้มีการจินตนาการนะคะ สร้างจินตนาการด้วยตัวเองก็คือแบบว่าหาความสุขใส่ตัวเองด้วยการจินตนาการนี่แหละ ตรงนี้แหละค่ะที่สำคัญมาก เพราะว่าโลกจินตนาการเนี่ยก็คือโลกแห่งความจริง เราสร้างทุกอย่างในจินตนาการก่อนที่จะถูกผลักออกมาเป็นทางกายภาพเนาะ ฝึกให้เด็กรักการอ่านด้วยการวางหนังสืออยู่ใกล้ๆนะคะ ว่าเราจะอยู่ตรงไหนเนี่ยจะต้องมีหนังสือนะคะ เมื่อก่อนตอนที่อนุ้ยเลี้ยงลูกนะคะ เราจะต้องไปดู เราจะไป อ่านฟรีที่ร้านหนังสือ แล้วก็อาจจะซื้อมาอาทิตย์ละเล่มอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ไปห้องสมุด คือห้องสมุดมันก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ แต่ร้านหนังสือเนี่ยมีเยอะ เราจะไป hang out ที่ร้านหนังสือนะคะ พาลูกไปร้านหนังสือประจำ แล้วก็เราก็ เออ เขาอยากได้ เราก็ซื้อให้เขาเล่มหนึ่งอะไรเงี้ย คืออันนั้นเป็นเหมือนกับว่าสอนเด็กให้ คือสอนเด็กให้รักการอ่านนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะพามาดูต่อนะคะ เกี่ยวกับว่าระบบฟอนิก ระบบฟอนิกมีความสำคัญมากในการสอนคำศัพท์แล้วก็ออกเสียงออกมาดังๆ ดังนั้นการสอนการอ่านแบบฟอนิกจะช่วยตีความหมายคำศัพท์ออกมา โดยที่เด็กรู้เสียงต่างๆในภาษาพูด และสามารถเชื่อมโยงเสียงเหล่านั้นกับตัวอักษรที่เขียนเพื่อถอดรหัส ผู้เรียนต้องมีพื้นฐานและคำศัพท์ที่ลึกซึ้งเพื่อให้เข้าใจคำที่อ่าน และจะสามารถจำคำศัพท์ส่วนใหญ่ได้โดยอัตโนมัติ และอ่านข้อความที่เชื่อมโยงกันได้อย่างคล่องแคล่ว ผลพลอยได้ก็คือเด็กจะใส่ใจไวยากรณ์และเครื่องหมายวรรคตอนนะคะ และโครงสร้างของประโยคโดยอัตโนมัติ ว้าว มันอลังการไหมคะ โดยที่เรา เพราะว่านุ้ยไม่เคยเห็นโรงเรียนเขาสอนนะคะ ว่า เออ เราจะต้องจำประโยคนี้เขียนอย่างนี้นะ อะไรเงี้ย เขาจะเรียนได้โดยอัตโนมัติค่ะ เราไม่ต้องมาสอนเลย แต่ขอให้สอนแบบ phonics นะคะ แล้วก็อ่านหนังสือไปด้วย คือถ้าสมมุติว่าตอนแรกๆเนี่ย เราจะสอนเป็นคำแบบเริ่มต้น ก็คือคำละมีตัวอักษรคำละสองตัว สามตัว แล้วก็ฝึกผสมคำ เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เราก็จะฝึกให้เขาอ่านด้วยในตอนกลางคืน แล้วก็นานเข้านานเข้าเนี่ย วันละ 10 15 นาทีนะคะ วันละ 10 หรือ 15 นาทีเนี่ย จะทำให้เด็กเนี่ยมีพื้นฐานการอ่านที่ดีมาก เพราะว่าแอนนุ้ยจำได้นะคะ เราไม่ใช่จะฝึกแบบ เราไม่ใช่จะยัดเยียดให้เด็กเรียนแบบที่โรงเรียนนะคะ วันละ 5-6 ชั่วโมงอะไรเงี้ย อันนี้แค่วันละ 10 นาทีนะคะ 10 15 นาที 10 15 นาทีนะคะ อาจจะ 5 นาทีตอนกินข้าวเช้าเสร็จแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนบ่าย แล้วก็ตอนเย็นตอนคืนอะไรเงี้ย สัก 5 นาที นี่แหละค่ะ 5 นาทีเนี่ย มันเป็นเวลาที่เราลงทุนไปมันไม่เยอะเลย แต่สามารถ ได้คุณค่าไปตลอดชีวิต การเรียนรู้วิธีถอดรหัสถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดในการเป็นนักอ่านนะคะ การเรียนอ่านภาษาอังกฤษ หากเด็กๆไม่สามารถถอดรหัสคำต่างๆ อย่างแม่นยำ พวกเขาจะไม่มีวันอ่านได้อย่างคล่องแคล่ว หรือเข้าใจเนื้อหาที่กำลังอ่านอยู่ เนี่ยเห็นไหมคะ เรามาเรียนภาษาอังกฤษ อย่างไอ้นุ้ยเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษตอนโตแล้วแบบเรียนตอนเด็กๆอ่ะเรียนแบบผิดวิธีนะคะ ทีนี้ก็เลยอ่านเข้าใจยาก แล้วก็อ่านต้องอ่านทีละคำ แต่ลูกสาวกับลูกชายนะคะ เขาจะอ่านพรึบจบเร็วมาก บางทีไปซื้อหนังสือให้เขานะคะ เล่มละ10เหรียญอย่างเงี้ยเขาอ่านวันเดียวนะคะ นุ้ยบอกว่าเฮ้ยมันไม่เห็นคุ้มเลยอะ <laughs> ทำไมอ่านเร็วจังเลยอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าเขามีทักษะในการอ่านอย่างคล่องแคล่วไงแบบนี้นะคะ เขาอ่านคล่องแคล่วแล้วเขาเข้าใจค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กทารกเรียนรู้ที่จะพูดโดยการฟังและทำตามเสียงที่ผู้ใหญ่เปล่งออกมานะคะ แล้วก็เชื่อมเสียงเหล่านั้นกับความหมาย เด็กๆจะไม่สามารถแยกแยะหน่วยเสียงแต่ละหน่วย ในแต่ละตัวอักษรเมื่อได้ยินภาษาพูด การวิจัยบอกว่าเด็กทารกเรียนรู้โดยอาศัยจากการได้ยินเสียง เมื่อเวลาผ่านไปทำให้เด็กเชื่อมโยงทั้งสองสิ่งเข้าด้วยกัน การวิจัยด้านประสาทวิทยาได้ยืนยันและช่วยอธิบายผลของการค้นพบเหล่านี้ว่าเมื่อเด็กเรียนรู้วิธีการอ่านคำศัพท์ใหม่ในภาษาที่ไม่คุ้นเคย เด็กจะประสบผลสำเร็จในระยะเวลายาวนานหากได้รับการเรียนการสอนสัญลักษณ์ใดสอดคล้องกับเสียงใดก่อน เมื่อเทียบกับการพยายามจำคำศัพท์ทั้งหมด การถ่ายภาพสมองของผู้อ่านเหล่านี้ พบว่ากลยุทธ์การสอนทั้งสองแบบเชื่อมต่อกับเส้นประสาทที่แตกต่างกัน ในสมองของผู้อ่านที่ได้รับการสอนให้เชื่อมโยงตัวพิมพ์กับความหมายโดยตรง สามารถจำคำศัพท์ได้เร็วในช่วงแรกแต่ขาดความแม่นยำ คือถ้าเราจำคำศัพท์เฉยๆเนี่ย มันจะขาดความแม่นยำ บางทีเราก็ลืมนะคะ เพราะว่าอนุ้ยก็ลืมบางทีเนี่ยลืม มันสะกดยังไงอะไรเงี้ย สำหรับเด็กที่ได้รับการสอนให้เชื่อมโยงตัวพิมพ์กับเสียง เชื่อมโยงความหมายและการอ่านออกเสียงได้เร็วขึ้นและถูกต้องมากขึ้น และจำความหมายที่ถูกต้องของศัพท์ได้ดีขึ้น และถ่ายทอดความรู้ไปยังศัพท์ใหม่ได้ดีขึ้นอีกด้วยนะคะ อันนี้คือแบบมันเป็นลูกโซ่อะ การวิจัยหลายสิบปีแสดงให้เห็นว่าการสอนแบบฟอนิกส์ที่ชัดเจนนั้นเป็นประโยชน์ต่อเด็ก สำหรับเด็กที่มีปัญหาในการอ่านนะคะ อาจจะเป็นจุดอ่อนเล็กน้อยในช่วงเริ่มต้นการอ่าน และจะค่อยๆดีขึ้นอย่างทวีคูณเมื่อเวลาผ่านไป ก็คือเริ่มแรกอ่ะบางคนอาจจะมีปัญหานิดนึง แต่ว่าเมื่อเขาผ่านจุดการเริ่มต้นไปแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็จะทวีคูณเนาะ โอเคค่ะ สำหรับการสอนฟอนิกส์นะคะ อนุ้ยคิดว่ามันมีประโยชน์มาก มันมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนแล้วก็เด็กไทยทุกคนนะคะ นุ้ยก็อยากจะฝากไว้นะคะ ถ้าใครสนใจสมัครเรียนนะคะ อนุ้ยจะเปิดประมาณช่วงปีใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ